Hello everyone, welcome to English class with Teacher Sangchan. And today we have to learn about present perfect. Present perfect ในส่วนเนื้อหานะคะของเรื่อง present perfect เนี่ย ชั่วโมงก่อนที่แล้วนะคะ Teacher สร้อยได้มีการอธิบายไปแล้วเนาะ และเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาทบทวนกันอีกนะคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะเด็กๆ สำหรับ present perfect นะคะ อย่างที่เราได้เรียนกันไปนะคะว่าอันที่หนึ่งเราจะใช้ถามสิ่งที่เรานั้นเคยหรือว่าไม่เคยทำนั่นเองนะคะ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างเช่นคำว่า Have you ever been to London? Have you ever been to London? แปลว่าเธอเคยไปหรือเธอเคยอยู่ที่ลอนดอนหรือเปล่านะคะ และในวันนี้นะคะเราจะเรียนในการใช้อันที่สองนะคะก็คือบอกสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และก็ยังดำเนินมาจนถึงปัจจุบันนะคะ หมายถึงว่าเกิดขึ้นในอดีต และก็ปัจจุบันก็ยังคงเป็นอยู่นะคะ ยกตัวอย่างนะคะเด็กๆ เช่น I have lived in Bangkok since 1991. ฉันได้อาศัยอยู่ที่กรุงเทพตั้งแต่ในช่วงปี 1991 มาแล้วนะคะ ซึ่ง 1991 ก็อยู่ และปัจจุบันนี้ก็ยังคงอยู่อยู่นะคะ และในส่วนที่น้องๆจะต้องทำความเข้าใจอีกหนึ่งจุด ก็คือในเรื่องของการบอกเล่าเนี่ย มันจะต้องมีการเขียนไทม์ไลน์นะคะ ไทม์ไลน์นั้นเกี่ยวกับอะไรบ้าง เราไปดูค่ะ มีการใช้คำว่า since ค่ะ ซึ่งหมายความว่าตั้งแต่ โดยเราจะใช้ระบุวันเดือนปีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Monday, Friday, 2018, 2019 ก็จะเป็นในช่วงปีคศ 2018 2019 นะคะ เป็นต้น อีกคำหนึ่งนะคะที่คุณครูจะให้เราดูคือคำว่า for หมายความว่าเป็นเวลานั่นเองค่ะ ซึ่งการใช้ for นั้นจะใช้ระบุจำนวนของวันเดือนหรือปีนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ For 3 days เป็นเวลา 3 วันนะคะ For 5 years เป็นเวลา 5 ปี ยกตัวอย่าง I have seen a robin for 10 years. ฉันเคยเห็นเจ้านกกางเขนเนี่ยเป็นเวลา 10 ปีแล้วนะคะ ทบทวนโครงสร้างที่เราจะต้องรู้นะคะ มี subject บวกกับ have, has แล้วตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ค่ะ Have จะใช้กับประธานที่เป็น I, you, we, they นะคะ ส่วน has จะใช้กับ he, she, it ค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะจากรูปภาพ ประยุทธ์ has been Thai Prime Minister for 7 years. ประยุทธ์ has been Thai Prime Minister for 7 years. ประยุทธ์เป็นนายกของคนไทยมาแล้วเป็นเวลา 7 ปีค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงเป็นอยู่ Aina and Son have drunk milk since 2018. Aina and Son have drunk milk since 2018. ไอนากับไอซอนเนี่ยได้ดื่มนมแล้วนะคะ ตั้งแต่ในช่วงปี 2018 จนถึงปีนี้นะคะ ก็ยังคงจะดื่มอยู่นะคะ นี่จึงเป็นตัวอย่างค่ะ ในส่วนของ negative นะคะ ที่มีความหมายว่า not นะคะ มาดูตัวอย่าง ถ้าเป็นปฏิเสธก็จะเป็นคำว่า have not ค่ะ หรือว่า haven't นะคะ ทบทวนจากชั่วโมงที่แล้วเนาะ ยกตัวอย่าง Aina and Son have not drunk milk since 2018 ไม่ได้ดื่มนมแล้วนะคะ ในตั้งแต่ปี 2018 อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ จาก has not ก็จะเป็น hasn't ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่าง ประยุทธ์ has not been Thai Prime Minister for 7 years. ประยุทธ์นั้นไม่ได้เป็นนายกนานถึง 7 ปีนะคะ ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยนะคะ และในวันนี้นะคะ Teacher สร้อยจะฝากใบงานไว้ใน Live Worksheet นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูใน Live Worksheet Teacher สร้อยขอบอกก่อนนะคะว่า น้องๆที่ไม่มีการดูคลิปมาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย เราไม่สามารถที่จะทำ Live Worksheet ได้ เพราะบางทีเราอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ Teacher สร้อยก็อยากจะให้น้องๆอ่ะดูคลิปจนกว่าเราจะเข้าใจ แล้วถึงจะมาทำ Live Worksheet ได้นะคะ เหมือนเดิมนะคะทำเสร็จแล้วให้ส่งมาที่อีเมลแสงจันทร์533@gmail.com นะคะมาดูตัวอย่างค่ะ จะม ในส่วนของ positive ก็คือประโยคบอกเล่าทั่วไป และที่เป็นสีเขียวก็คือ negative นะคะ ก็คือจะเป็นประโยคที่เป็น not เข้ามา ยกตัวอย่างเช่น I have studied French. She has eaten octopus. อย่าลืมนะคะ เขียนแล้วต้องมีการเว้นวรรคด้วย We have not been to Paris. พวกเรานั้นไม่ได้ไปที่ปารีสนะ หรือพวกเรานั้นไม่ได้อยู่ที่ปารีสนั่นเองค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ทบทวนการใช้ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เว้นวรรคให้ถูกต้องนะคะทำเสร็จแล้วส่งมาด้วยนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ Thank you and bye bye.